อู้หมีมึงก็ได้หลายแท้
ส่ำนี้ละ เอาหยังขี้ดินนั่นนะ
เฮ้ยมันจับได้เนาะ
ว่าง ร้อยละ คือบ่ขี้โตะ
อื้อ ร้อยเลยเหรอนะ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่ม เนี่ยตรงบริเวณนี้เขียดค่อนข้างที่จะ ใหญ่เอาเรื่องนะครับเนี่ย เราต้องใช้เท้าเขี่ยปึ๊บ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 นะครับ ชึบ อันนี้ก็จะเป็นเขียดขาคำนะครับลักษณะมันก็จะเป็น เท้ามันก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับนี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะลายๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากเขียดน้อยนะครับเขียดขาคำมันก็จะตัวใหญ่เท่า นิ้วมือนะครับหรือว่าหัวแม่โป้งเรานั่นเองนะ นี่ สีก็ต่างกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพรานหมีนะครับวันนี้หาอยู่หากินนะครับกับบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นถุงแยงนะครับเป็นแยงที่ผมจะมา หากินในค่ำคืนนี้นะกับการก้านเขียดน้อยนะครับฤดูกาลนี้ก็จะมีเขียดน้อยนะครับให้เราได้ ก้านนะครับ วันไหนที่ช่วงช่วงนี้นะครับช่วงนี้ช่วงร้อนๆนะครับก็จะมีเขียดน้อยออกจากดินนะครับหรือว่าออกจากดินแตกขาบ ชาวบ้านก็จะพากันมาหาเขียดน้อยนะครับไปเดี๋ยวผมจะ พาไปชม เขียดน้อยกันดีกว่านะครับถ้า พูดถึงเรื่องบรรยากาศก็คง ไม่มีนะเพราะว่ามันเป็นในช่วง กลางคืนสงัดนะครับอุปกรณ์ก็จะมีนี่แล้วก็จะใส่ ขวดพลาสติกไว้ข้างในนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเป็นรูตรงนี้นะครับเขียดมันจะได้ไม่ไต่ออกนะครับนี่เขียดมันชอบไต่ออกตรงบริเวณขอบๆนะครับ วันนี้ก็ลมค่อนข้างที่จะแรงหน่อยๆนะครับนี่ มาปุ๊บก็เจอแล้วนะครับเขียดน้อย น้อยสมชื่อนะครับโอ้ยตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เล็กนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ โตๆอยู่นะครับ แสงไฟที่ท่านเห็นก็จะเป็น ชาวบ้านนะครับที่มาหาก้านเขียดนะครับหนู ฝั่งนู้นก็มีวันนี้ก็ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ถ้า เสียงลมเข้าไปเยอะก็ต้อง อขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนี่ได้อีกแล้วครับ โอ้โห พอได้กินนะครับเนี่ย เวลามาหากินหาอยู่นะครับ อย่าลืมรองเท้าบูทนะครับช่วงกลางคืนแบบนี้นะอันตรายมากๆเลยนะครับอย่างเช่นมดนี่มดก็จะสามารถกัดเราได้นะครับ เนี่ย มดจะสามารถกัดเราได้เลยทีเดียวนะครับไป โอ้โห นี่ครับผมเราก็จะเดินหาตามป่านะครับนี่อันนี้จะเป็นช่วงน้ำลดนะครับช่วงน้ำลดเราก็จะ มาหาก้านเขียดแบบนี้ครับเนี่ย ที่ตลาดเขาก็ขาย ถุงละยี่สิบนะครับถุงละยี่สิบก็หยิบเดียวนะนิดเดียวเองนะครับ สู้เรามาหาเอาเองก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย คือผมว่างพอดีนะครับผมก็เลยมาหาก้านเขียดตรงบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ ปึ๊บในช่วงนี้ เป็นช่วงที่เขียด อร่อยนะครับเขียดจะมันๆหน่อยๆเพราะว่าน่าจะออกมาจากดินนะครับ เนี่ยโอ้โหไปเร็วมากครับผมนุ่น บางตัวก็เพิ่งออกมาจาก ดินแต่ขาบนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้ากันดีกว่า โอ้ตัวนี้เจออีกแล้ว นี่ ปาด นี่ครับผม อีกตัวอีกตัวปึ๊บ อ่ะ เขียดในวันนี้ก็จะ ออกเยอะหน่อยๆนะครับ ชึบ อันนี้ก็จะเป็นเขียดขาคำนะครับลักษณะมันก็จะเป็น เท้ามันก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับนี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะลายๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากเขียดน้อยนะครับเขียดขาคำมันก็จะตัวใหญ่เท่า นิ้วมือนะครับหรือว่าหัวแม่โป้งเราเอง นี่ สีก็ต่างกันนะครับ เขาขายก็ประมาณสิบสองตัว ยี่สิบบาทนะครับ ก็จะราคาแพงกว่าเขียดน้อยนะครับ อ๋อไม่ใช่ราคาแพงกว่าเขียดน้อยนะครับก็ราคาเท่ากันนั่นแหละครับแต่ว่า ก็จะต่างกันแค่ขนาดแล้วก็ ปริมาณนะครับ โอ้เขียดกำลังออกนะครับเนี่ย ไปเรียบร้อยโอ้โหเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวใหม่นะครับนี่ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ชึบ นี่ครับผม อ่าตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ โอ้โห มันหมานเลยครับนี่นี่อีกตัวหนึ่งนะ จึ๊บ ก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะเจอลูก คางคกนะครับ เวลาเรากินลูกคางคกแล้วมันจะเมามันจะเบื่อนะครับ เราก็ต้องเอ่อห้ามเก็บลูกคางคกเด็ดขาดนะครับ เราต้องตาดีๆนะครับ โอ้ตัวนี้อีกแล้ว ตัวนี้คือแบบ ไซส์สะบึ้มสะบึ้มเลยนะฮะ นี่ บางตัวก็ยังหลบอยู่ใน ดินอยู่นะครับ เนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะ นี่ ก็ยังติดอยู่ในดินอยู่เลยนะ นี่นี่ ตัวนี้กำลังออกมาครับ จึ๊บ อื้อหือ ไม่หล่อแต่หากินหมานนะครับ บอกเลย พรานหมีเนี่ยคือไม่หล่อแต่หากินหมานนะ รับสมัครสาวๆมา หาก้านเขียดด้วยนะครับ พอดีก้านคนเดียวมันเหงานะครับ ถ้าสาวๆท่านไหนอยากมาก้านเขียดด้วยก็เรียนเชิญนะครับ นี่ อ้าวไปแล้ว เขียดขาคำอีกแล้วครับ ตัวที่สอง โอ้โอ้ โอ้โห นี่ วันนี้อาจจะได้เขียดขาคำ เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่เท่าตัว ตอนนี้คือ อ่า เดินมาเจอ หินนะครับ เนี่ย หินอยู่ริมน้ำนะครับ ที่เขากอง เป็น เหมือนอะไรสักอย่างนะครับ ตรงบริเวณนี้ เนี่ย ซึ่งแปลกมากๆเลยนะครับ อยู่ริมน้ำเลยนะ แล้วก็เวลาช่วงน้ำขึ้นนะครับ เวลาช่วงน้ำขึ้นน้ำก็จะถึงนู่นนะครับ นู่น ไม่รู้ว่า เอ่อ มันเกิด เอ่อ เองตามธรรมชาติหรือว่ายังไงนะ แต่ที่แน่ๆผมคิดว่าน่าจะคนทำนะครับ คนทำในช่วงน้ำแห้งนะครับ นี่เวลาเขามาหาอยู่หากินนะครับ นี่ เวลาเขามาหาอยู่หากินเขาก็จะยกก้อนดินหิน ก้อนเล็กก้อนน้อยเพื่อที่จะมา เรียบเรียงไว้ตรงนี้นะครับ อีกอย่างก็ กุ้งนะครับ เนี่ย กุ้งคือเยอะมากนะ ตรงบริเวณหินตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น ที่หลบซ่อนหิน โอ้โอ้ โห ปลานะครับ ปลามัน อ่า ออกจากตรงนี้นะครับ โอ้ เมื่อกี้นู่น เดี๋ยวก้านเขียดต่อครับผม เดี๋ยวจะไม่พอกินนะ โอ้ยเนี่ย เขียดก็มีแต่ตัวแบบ สะบึ้มสะบึ้มนะครับ ลมก็แรงแรงนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มเป๊ะๆนะครับ เขียดผมก็ได้ประมาณนี้เลย โอ้โห นี่ครับ เยอะมากรอบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือก้านแค่หนึ่งชั่วโมงครับ ใช้เวลาก้านหนึ่งชั่วโมง นี่ก็จะใช้เท้านะครับ เนี่ยตรงบริเวณนี้เขียดค่อนข้างที่จะ ใหญ่เอาเรื่องนะครับเนี่ย เราต้องใช้เท้าเขี่ยปึ๊บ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 นะครับ นี่ โอ้โห บางตัวก็กำลังขึ้นมาจากดินนะครับนี่ ก็หัว หัวลิบปลอลิบปลอขึ้นมาจากดินนะฮะ นี่ เอ้ย อึ๊บ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัว ประมาณนี้ หาเลาะบ่บัดนี้
เมื่อเย่เย่
ยายกลับเลย
อู้หมีมึงก็ได้หลายแท้
สำนี้ละ เอาอย่างขี้ดินนั่นนะ
เฮ้ยมันจับได้เนาะ
ว่าง ร้อยละ คือบอกขี้โตะ
อือ ร้อยเลยเหรอนะ
<laughs>
ไม่ได้ยิบแต่ยิบที่ดีนะมันนะเมนแล้วเห็นปลาขลาโอะได้เลย เห็นตัวปลาขลาโอะได้
โอ้ทอดเส้นเหนียวไว้
เออมือก็ทอดเส้นเย็นกดกูทอดเส้นเย็นกระแจ้งแหม่งหมดแล้วนี่นะ
โอ้ขอ
เป็นปุ่มโปะผม
มาที่เกรงก่อนนะ
กินแต่เขียดน้อยทั้งวันทุกวัน
ยังมาอยู่เลย
<laughs>
โอ้เพิ่มมากคืนนี้ก็บ่มีคนมา
นี่
เลยมันก็ เอาไปได้ได้เป็นวัด อ่ะไปแล้วพูดแล้วมันนะ
มันต้องรอให้มัน
น้อยน้อยกว่ามาก
ร้อนๆกว่านี้
เมื่อวานจะพักแล้วไม่เห็นมันลง
ยึบ
ฉันฉันอยากฉันจะมาเนาะ ตัวไม่เป้งเลย
อื้อหือขาคำตัวที่หก
ฉันจะได้ดู จะได้หู
ธรรมดาแล้วคนรูปหล่อก็ต้องหากินมานเป็นปกติ <laughs>
มาจะถือจะไป
คนรูปหล่อต้องหากินหมานเป็นปกตินะครับ ป่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้าน พี่ๆก็นำไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ขับรถมาด้วยกันสามคันนะครับ ก็ขับมาคนละคันนั่นแหละครับ เมื่อถึงเวลาก็แยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามการรับชมจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทำคลิปต่อๆไปสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ